سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ลงบทบัญญัติมาให้กับประชาชาติแต่ละประชาชาติ ซึ่งในบทบัญญัตินั้นพระองค์ได้ให้บรรดารอซูลนั้นเป็นผู้ที่นำบทบัญญัติมาให้กับประชาชาตินั้นดังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวะละกัดบะอัซนาฟีกุลลิอุมมะติรรอซูลันอันอิอบุดุลลอฮ์วะญตะนิบุตตอกูตแท้จริงเราได้ ส่งรอซูลมาให้กับทุกประชาชาติส่งมาเพื่ออันอิอบุดุลลอฮ์วะญตะนิบุตตอกูตส่งมาเพื่อให้มาสอนในการทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะญตะนิบุตตอกูตและสอนให้มีการออกห่างจากตอกูตออกห่างจากสิ่งที่เป็นสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายซึ่งตอกูตในความหมายที่บรรดาอุลามะได้ความหมายที่ครอบคลุมที่สุดก็คือ กุลลุมาอุบิดะมินดูนิลละห์ ทุกสิ่งที่ถูกอิบาดะห์นอกเหนือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มินมะบูดินเอามุตออิน ทุกสิ่งที่ถูกอิบาดะห์อื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติตามมัน หรือสิ่งที่เราได้ไปเชื่อฟังมันหรือว่าเป็นมะบูดหรือเป็นสิ่งที่เรามาอิบาดะห์ต่อมัน กุลลุมาตะจาวะซะบิฮิลอับดุฮัดดะฮูทุกสิ่งที่บ่าวได้ทำจนเกินขอบเขตพี่น้องทั้งหลาย ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเราได้ทำมันเกินขอบเขตที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางเอาไว้ มันคือสิ่งที่ ศาสนาเราได้ตำหนิแล้วเรียกว่าตอกูต อัลลอฮฺตะอาลาให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และพระองค์ได้ส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และพระองค์ได้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีผู้ที่รับมรดกสืบทอดจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรียกว่าอุลามะหรือว่าบรรดาผู้รู้แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตรัสว่าได้ทรงกล่าวว่า อัลอุลามะวะรซะตุลอัมบิยาบรรดาอุลามะนั้นคือผู้ที่รับมรดกจากบรรดานบีฟะอินนัลอัมบิยะลัมยุวัรริซูดีนารอนวะลาดิรฮามาอินนามาวะรซุลอิลม์และบรรดานบีนั้นไม่ได้ให้มรดกเป็น ดีนาร์ เป็นดิรฮัมไม่ได้ให้มรดกเป็นเงินเป็นทองอินนามาวะรซุลอิลม์แต่บรรดานบีนั้นให้มรดกเป็นความรู้ฟะมันอาคอดะฮูฟะกอดอาคอดะบิฮัดดินวาฟิรดังนั้นใครก็ตามที่ได้เอาความรู้นี้มาหรือว่าใครก็ตามที่รับมรดกจากบรรดานบีตรงนี้มาเนี่ยแสดงว่าเขาได้รับส่วนแบ่งที่มากมายแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนามะชะรัลอัมบิยะลานูรัส มาตะรักนาฮุซอดะกอฮ์พวกเราบรรดานบีทั้งหลายเนี่ยเราไม่ให้มรดกกับใครสิ่งที่เราเหลือทิ้งไว้เนี่ยเป็นซอดะกอฮ์ แต่สิ่งเดียวที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าท่านนบีให้มรดกก็คืออะไรครับพี่น้องคือความรู้ที่ท่านนบีได้บอกอัลอุลามะวะรซะตุลอัมบิยะบรรดาอุลามะคือผู้ที่รับมรดกจากบรรดานบีเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเราจึงมีบรรดาอุลามะ จึงมีบรรดาผู้รู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกระดับบรรดาผู้รู้นั้นเอาไว้บรรดาผู้รู้ที่เอาความรู้จากกิตาบุลลอฮ์แล้วจากซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากกุรอานและจากหะดีษซึ่งอัลลอฮฺตะอาลายกระดับพวกเขาไว้พี่น้องทั้งหลายแล้วใครก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงยกระดับพวกเขาเนี่ยไม่ว่าใครที่พยายามจะกดบรรดาผู้รู้ลงมาพยายามที่จะดึงบรรดาอุลามะลงมาเทียบเท่ามันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่ายัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมินกุมวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรอญาต อัลลอฮฺตะอาลาทรงยกระดับบรรดาผู้ที่เป็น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 ผู้ที่มีอีหม่านจากบรรดาพวกเจ้า ยกระดับผู้ที่มีอีหม่านมาระดับหนึ่งและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยกระดับบรรดาผู้รู้ขึ้นไปอีกดะรอญาตแสดงว่ามีหลายๆขั้นพี่น้องทั้งหลายอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าบรรดาผู้รู้เนี่ยพระองค์ทรงยกระดับเพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราคืออะไรนะพี่น้องหน้าที่ของเราคือให้เรารู้ว่าบรรดาผู้รู้บรรดาอุลามะคือผู้ที่มีระดับคือผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยกเกียรติเขาและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้อีกอายะหนึ่งว่ากุลฮัลยัสตวิลลซีนะยะอะละมูนวัลลซีนะลายะอะละมูนจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่ามันเท่ากันไหมบรรดาผู้ที่มีความรู้กับบรรดาผู้ที่ไม่มีความรู้ซึ่งบรรดาอุลามะตัฟซีรที่อธิบายอัลกุรอานได้บอกว่าในคำตอบอยู่ในอายะนี้ก็คือไม่มีทางเท่าเทียมกัน อัลลอฮฺตะอาลาตั้งคำถามให้เรารู้ว่าไม่มีทางเท่าเทียมกันสำหรับบรรดาผู้ที่มีความรู้กับบรรดาผู้ที่ไม่มีความรู้พี่น้องทั้งหลาย ในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาได้ยกเกียรติ คนสองกลุ่มนี้ แล้วเราจะยกเกียรติคนสองกลุ่มนี้ไหม ถ้ามีการตั้งคำถามว่าบรรดาผู้รู้คือใคร เรามีกิตาบุลลอฮ์แล้วเรามีสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนบรรดาผู้รู้คือผู้ที่ได้ท่องกุรอาน ท่องกิตาบุลลอฮ์ แล้วมีความเข้าใจในอัลกุรอานมีความเข้าใจในการตัฟซีรมีการอ่านความเข้าใจในอัลกุรอานและมีความเข้าใจในสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มต้นจากการท่องจำแล้วการอ่านผ่านสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นบรรดาผู้รู้คือคนที่รู้กิตาบุลลอฮ์แล้วก็สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าไลซะมินอุมมะตีมันลัมยุจิลละกะบีรนา ถือว่าไม่ใช่เป็นประชาชาติของฉันพี่น้องทั้งหลาย เวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าไม่ใช่เป็นประชาชาติของฉันหมายความว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมากแล้วท่านนบีได้บอกว่าคนที่ไม่ให้เกียรติคนแก่ของเรา วะลัมวะลัมยัรฮัมซอกีรนาแล้วไม่ให้ไม่ไม่มีความเมตตากับเด็กๆของเรา วะยะวะลัมยะริฟลิอาลิมินาฮักกะ และไม่ยอมรู้จักผู้รู้และไม่ยอมให้เกียรติผู้รู้ตามสิทธิที่ควรจะให้เกียรติบรรดาผู้รู้พี่น้องทั้งหลายเพราะฉะนั้นบรรดาอุลามะ ซึ่งเริ่มต้นจากบรรดาซอฮาบะห์แล้วในยุคของบรรดาตาบีอีนบรรดากุรูนมุฟัดดอละห์บรรดายุคที่เขาได้ชื่อว่าเป็น ยุคทองคำ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกคอยรุ่นกุรูนกอรนียุคที่ดีที่สุดคือยุคของฉันคือศตวรรษของฉันซุมมัลลดีนะยะลูนะฮุมซุมมัลลดีนะยะลูนะฮุมต่อมาคือยุคที่ถัดมาแล้วก็ยุคที่ถัดมาแสดงว่าในสามร้อยปีแรกที่บรรดาอุลามะได้ตั้งชื่อว่าเป็นกุรูนมุฟัดดอละห์เป็นยุคที่มีความประเสริฐแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่ากลุ่มชนเดียวที่เราจะปฏิบัติตามเขาโดยที่พวกเขานั้นเป็นผู้ที่อุดูลเชื่อถือได้หมดเลยคือใครฮะคือบรรดาซอฮาบะห์ เพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอัน และอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวัลลซีนัตตะบะอูฮุมบิอิห์ซานและบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามบรรดาซอฮาบะห์ด้วยดีคำว่าบิอิห์ซานกับคนที่ปฏิบัติตามบรรดาซอฮาบะห์หมายความว่ายุคหลังจากซอฮาบะห์มีทั้งคนดีแล้วก็มีทั้งคนไม่ดีเพราะฉะนั้นมีบรรดาอุลามะที่มาหลังจากบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องทั้งหลาย คนแรกที่ได้รวบรวมหะดีษมาให้กับเรา ที่อุลามะได้บอกว่าอัวลุมันญะมะอัลหะดีษวัลอัซรอิบนุชิฮาบินอามิรุลละฮูอุมัร คนแรกที่ได้รวบรวมหะดีษรวบรวมสายรายงานรวบรวมตัวบทจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาให้กับเราคืออิบนุชิฮาบอัซซุฮรี อามิรุลละฮูอุมัรผู้ที่ใช้ให้อิบนุซิฮาบให้ให้อิบนุชิฮาบอัซซุฮรีเป็นคนรวบรวมหะดีษก็คืออุมัรบินอับดุลอาซีซซึ่งได้เป็นคอลีฟะห์ในปีที่เก้าสิบเก้า ถึงปีที่หนึ่งร้อยหนึ่ง แสดงว่าอะไรครับพี่น้องแสดงว่าการรวบรวมวิชาหะดีษที่มีการบันทึกเอาไว้เนี่ยมีการบันทึกในปีที่เก้าสิบเก้าถึงปีที่หนึ่งร้อยหนึ่งเป็นการเริ่มต้นแล้วบรรดาอุลามะก็ได้มีการเริ่มมีการบันทึกหะดีษมาในยุคตะดวีนซุนนะห์จึงได้ชื่อว่าอยู่ในยุคร้อยปีกว่าแล้วก็สองร้อยปีกว่าจนถึงปีที่สามร้อยโดยประมาณ แสดงว่าอะไรฮะพี่น้องแสดงว่าการรวบรวมหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มการรวบรวมบันทึกเนี่ยที่มีความบันทึกอย่างจริงจังเนี่ยอิบนุชิฮาบปีที่เก้าสิบเก้าแสดงว่าเราจะต้องดูบรรดาอุลามะในการบันทึกหะดีษมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้กล่าวคำลอยๆเอาไว้แล้วใครจะไปสอยลงมาก็ได้ แต่หะดีษมีตัวบทที่บรรดาอุลามะได้บันทึกเอาไว้แล้วหลังจากนั้นบรรดาอุลามะก็เริ่มทำการบันทึกอิหม่ามมาลิกบินอานัส ที่เราได้ชื่อว่าเป็นผู้นำมัซฮับมาลิกีได้ทำการบันทึกหะดีษที่ได้ชื่อว่าอัลมุวัตตะของอิหม่ามมาลิกบันทึกไว้หลายพันบท และอิหม่ามนะวะวีอิหม่ามชาฟิอี ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอิหม่ามมาลิก ได้ท่องมุวัตตะใช้เวลาภายในสองอาทิตย์พี่น้องดูความเอาใจใส่ของบรรดาอุลามะ นี่คืออุลามะอามิลูนและบรรดาอุลามะก่อนจะไปเรียนรู้วิชาหะดีษเขาจะท่องจำอัลกุรอานกันก่อนแล้วก็ค่อยไปท่องจำหะดีษแล้วก็ไปเรียนรู้สายรายงานแล้วในเวลาที่มีชาวเมืองกูฟะห์ ได้มีการโกหกกันมากขึ้นเวลาที่บรรดาอุลามะอยากจะได้รับหะดีษจากผู้คนหนึ่งคนใดเนี่ยเขาบอกว่าซัมมูลานาริจาลัน จงบอกมาหน่อยว่าใครเป็นคนรายงาน แสดงว่าหะดีษที่จะมาถึงเรามีสายรายงานพี่น้อง มีอุลามะมีผู้รู้ที่บันทึกหะดีษมาให้กับเราแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าไลซะมินนาไม่ใช่พวกของเราคนที่ไม่รู้จักบรรดาอุลามะไม่รู้จักขอบเขตของบรรดาอุลามะพี่น้องทั้งหลายย้อนกลับมาถามตัวเราเองว่าในวันนี้เราท่องจำหะดีษมากน้อยแค่ไหนเราได้ผ่านหะดีษมากน้อยแค่ไหนอย่าว่าแต่ท่องจำ เราได้อ่านตัวบทหะดีษกี่บทในชีวิตของเราตั้งแต่เราเกิดมา อิหม่ามบุคอรีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้บอกว่าฉันท่องจำหะดีษซอฮีฮ์หนึ่งแสนบท แล้วหะดีษดออีฟอีกสองแสนบทนี่คือที่ท่านท่องจำ มีชายคนหนึ่งมาหาอิหม่ามบุคอรีแล้วอยากจะทดสอบอิหม่ามบุคอรี อยากจะรู้อิหม่ามบุคอรีเนี่ยแจ๋วจริงไหม ได้เอาสายรายงานหะดีษมาสิบสายรายงานแล้วในสายรายงานมีคนรายงานประมาณเกือบสิบคน ทุกสายรายงานแล้วก็โกหกอิหม่ามบุคอรีบอกว่าสายรายงานนี้มีคนรายงานจากคนนี้จากคนนี้จากคนนี้ พอเวลาอิหม่ามบุคอรีปล่อยให้เขาว่าจนจบอิหม่ามบุคอรีก็บอกว่าไอ้ที่ท่านว่ามาเนี่ย มันไม่ใช่ไม่ใช่สายรายงานนะ แล้วด้วยความจำของอุลามะที่มีความจำอย่างมากอิหม่ามบุคอรีไม่ได้ท่องจำสายรายงานที่ถูกต้องอย่างเดียวแต่อิหม่ามบุคอรีท่องจำสายรายงานที่คนมาโกหกต่อหน้าเขาเนี่ย ว่าให้ฟัง อิหม่ามบุคอรีบอกที่ท่านได้ว่าแบบนี้แบบนี้จากคนนั้นจากคนนี้คนนี้เนี่ยนะอันนั้นผิด ที่ถูกแล้วก็คือรายงานจากคนนั้นจากคนนี้จากคนนี้ต่อไป นี่คือบรรดาอุลามะพี่น้องแล้วหะดีษที่มาถึงเราได้เนี่ยมีการวิเคราะห์มีการวินิจฉัยและบรรดาอุลามะที่ทำการวิเคราะห์หะดีษวินิจฉัยหะดีษมีการแบ่งเป็นตบกอ มีการแบ่งเป็นระดับมีอุลามะมุตตะซาฮิลีนคนที่มีการปล่อยวางอย่างมากหมายความว่าการรับการรับหะดีษของเขาเนี่ย ง่ายเกิน มีอุลามะมุอ์ตะดิลีนมีบรรดาอุลามะที่เป็นคนที่เป็นกลางหมายความว่าไม่จริงจังจนเกินไป แล้วมีอุลามะที่เป็นคนที่ตะชัดดุดเป็นคนที่จริงจังมากหมายความว่าหะดีษใดก็ตามที่อุลามะที่อยู่ในขั้นตะชัดดุดในขั้นจริงจังอย่างมากเนี่ยถ้าเขาบอกว่าซอฮีฮ์แล้วเนี่ยก็คือซอฮีฮ์ เพราะเขาจริงจังในการรับสายรายงานการรับหะดีษมาเนี่ยจึงต้องมีขั้นตอนในการเรียนรู้พี่น้องทั้งหลายเวลาที่เราได้รู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะได้ขจัดปัญหาออกไปจากบรรดาคนที่เรียนรู้จากการฟัตวา ฟังฟัตวาแล้วก็นำมาถกเถียง นำมาถกเถียงแล้วนำมาต่อว่าผู้รู้นำมาต่อกรกับผู้รู้ทั้งที่เรายังไม่ได้มีความรู้เรื่องของหะดีษเรื่องการวิเคราะห์หะดีษเรื่องการรับอัลกุรอานเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องให้เกียรติบรรดาอุลามะความรู้มาถึงเราไม่ได้ถ้าไม่มีบรรดาอุลามะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญากับเราว่าจะรักษาอัลกุรอานเอาไว้และกุรอานไม่ได้ถูกเขียนห้อยไว้บนฟ้ามาให้กับเราแต่อัลลอฮฺตะอาลารักษากุรอานด้วยการรักษาบรรดาอุลามะ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกเวลาที่เห็นว่าชาวเมือง ซอฮาบะห์ท่องจำกุรอานถูกฆ่าตายในสงครามยามามะ สงครามยามามะคือสงครามมุรตัดดีนสงครามพวกที่ปฏิเสธ อิสลาม แล้วอุบักได้ส่งกองทัพไปทำการจัดการอุมัรท่านบอกท่านอุบักว่าคนท่องจำกุรอานเริ่มเสียชีวิตไปเยอะในสงครามครั้งนี้บอกอุบักว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงรวบรวมกุรอานซะเถอะ และอัลลอฮฺตาลาก็เปิดใจให้อุบักหลังจากนั้นท่านได้รวบรวมกุรอานเพราะกลัวกุรอานจะหายไป หลังท่านอุบักเสียชีวิตท่านอุมัรเสียชีวิตท่านอุสมานบินอัฟฟานนำกุรอานมารวบรวมอีกแต่เป็นการรวบรวมจากหลายๆการบันทึกแล้วมารวบรวมเป็นการเขียนแบบเดียวเพราะอะไรครับพี่น้องเพราะกลัวความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นวันนี้แม้กระทั่งการรวบรวมเนี่ยท่านอุบักได้เลือกซอฮาบะห์ที่เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการ ท่องจำอัลกุรอานแล้วเวลาแล้วบอกว่าเวลาที่พวกเจ้าขัดแย้งกันเนี่ยให้กลับไปหาการบันทึกของชาวกุเรชเพราะว่ามันคือภาษาของเขาในอัลกุรอาน และท่านอุสมานได้บันทึกอัลกุรอานจนเป็นกุรอานที่มาถึงเราในวันนี้เนี่ยด้วยความเพียรพยายามของบรรดาอุลามะ แล้วด้วยสายรายงานมุตวาติรสายรายงานที่มีการรายงานคนรายงานมากพี่น้องทั้งหลาย บรรดาอุลามะคือคนที่นำทางเรา คือคนที่นำทางเราให้รอดพ้นในการขึ้นเรือที่มันจะพาเราพ้นไปได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าวะญะอัลนามินฮุมอะอิมมะตัยยะฮดูนะบิอัมรินาลัมมาซอบรูแล้วเราได้ทำให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ยมีบรรดาผู้นำมีบรรดาอะอิมมะและบรรดาผู้นำในที่นี้ถ้าไม่ใช่ผู้รู้แล้วจะเป็นใครถ้าไม่ใช่ผู้รู้ท่องจำกุรอานท่องจำหะดีษมีความเข้าใจกุรอานเข้าใจหะดีษมีการอิสติมบาตหลักฐานมาแล้วจะเป็นใครยะฮดูนะบิอัมรินาเขาทั้งหลายได้รับทางนำชี้ทางนำด้วยคำสั่งของเราลัมมาซอบรูเมื่อพวกเขาทั้งหลายได้มีความอดทนพี่น้องทั้งหลาย อิหม่ามชาฟีอีท่องจำหะดีษมุวัตตะของอิหม่ามมาลิกภายในสองอาทิตย์ แล้วก็ยังบอกว่าความจำของฉันยังไม่ค่อยดีด้วยความจริงจังของเขาในการได้เรียนรู้อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกต่อวะกานูบิอายาตินายูกินูนและพวกเขาทั้งหลายได้มีความมั่นใจในอายะของเราอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวอีกในอายะหนึ่งว่าฟัสอาลูอะฮ์ละซิกรอินกุนตุมลาตะอ์ละมูนพวกเจ้าทั้งหลายจงถามบรรดาผู้รู้ หากว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นไม่รู้พี่น้องทั้งหลายและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวอีกอายะหนึ่งว่าเวลาที่เราเกิดปัญหาหนึ่งปัญหาใดมีความกลัวหรือมีมุซีบะห์ให้เรากลับไปหาอัลลอฮ์กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปหารอซูลและกลับไปหาบรรดาผู้รู้ที่มีความสามารถในการอิสติมบาตหลักฐานในการที่จะดึงหลักฐานกุรอานจากกุรอานจากหะดีษเอามาใช้อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าวะอิซาจาอะฮุมอัมรุมมินัลอัมนิอวิลคอฟอะดาอูบิฮแล้วเวลาที่มีเรื่องหนึ่งเรื่องใดมาหาพวกเขามาเจอกับพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยหรือว่าเรื่องความกลัวมาประสบกับพวกเขาอาดาอูบิเขาก็ประกาศมันออกไปเขาก็ตะโกนโวกเวกโวยวายออกไปนี่คือลักษณะของใครนะพี่น้องลักษณะของคนที่ไม่ได้เป็นผู้รู้เวลาที่มีเรื่องราวมาปุ๊บประกาศเลย แสดงจุดยืนเลยแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะลารุดดูฮูอิลัรรอซูลถ้าเขาเอาสิ่งนี้เนี่ยกลับไปหารอซูลพี่น้องอะวิธีการกลับไปหารอซูลในแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์แนวทางของบรรดาอุลามะเขาใช้วิธีการไหนท่านอุมัรบินค็อฏตอบเวลาที่เกิดปัญหาหนึ่งปัญหาใดอุมัรจะรวบรวมคนที่ได้ร่วมสงครามบาดัรมาร่วมในการตัดสินปัญหา ที่เรียกว่าชูรอ และอุมัรจะรวบรวมคนที่มีความรู้มารวบรวมตัดสินปัญหาดังในเหตุการณ์ที่เกิดตออูนที่อัมวาสเกิดโรคระบาดที่อัมวาสที่ดินแดนชามอุมัรไม่ได้รีบตัดสินอุมัรไม่ได้บอกประกาศเลยว่าฉันจะทำแบบนั้นแบบนี้แต่อุมัรเรียกบรรดาผู้รู้มาเรียกบรรดาคนที่ร่วมสงครามบาดัรเรียกบรรดาคนที่มีความรู้อีกมากมายเรียกมาแล้วก็ถามว่าใครมีหลักฐานในเรื่องนี้บ้าง จบด้วยกับอะไรฮะพี่น้องจบด้วยกับว่าไม่มีใครบอกว่ามีหลักฐาน และอุมัรก็เลยบอกว่าถ้างั้นฉันต้องใช้อิจติฮาดของฉันในเมื่อมันไม่มันไม่ได้มีหลักฐานเพราะเวลาอุมัรได้ตัดสินไปว่าในการคนที่อยู่ในเมืองนั้นไม่ต้องออกแล้วคนที่อยู่ข้างนอกไม่ต้องเข้าอับดุลเราะห์มานบินเอาฟในตอนนั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น พอเวลาเขาเพิ่งจะเข้ามาถึงได้มาถามท่านบรรดาซอฮาบะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรและอับดุลเราะห์มานบินเอาฟได้บอกว่าฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็คือคนที่อยู่ข้างในเมืองไม่ต้องออก แล้วคนที่อยู่ข้างนอกอย่าเข้าไปอุมัรมีความดีใจอย่างมากว่าการตัดสินของเขาเนี่ยไปตรงกับหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ความดีใจของบรรดาซอฮาบะห์ที่ตรงกับหะดีษพี่น้องฮะแล้วถามว่าเราอยู่ในกลุ่มที่พอเวลาที่มีเรื่องมีราวแล้วเรารีบด่วนตัดสินใจหรือว่าเราอยู่ในกลุ่มที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าเรารุดดูฮุอิลัรรอซูลถ้าเขาเอาสิ่งนี้กลับไปหารอซูลวะอีลาอูลิลอัมริมินฮุมแล้วเอากลับไปหาบรรดาผู้รู้บรรดาผู้ที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบพี่น้องอะ คำว่าอูลิลอัมร แปลว่าผู้นำแปลว่าผู้รู้และแปลว่าคนที่มีทั้งสองสิ่งนี้รวมด้วยกันหมายความว่าไงครับพี่น้องหมายความเวลาผู้รู้เนี่ยอยากตัดสินเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่าด่วนตัดสินใจอยู่คนเดียว ให้เรากลับไปหาบรรดาผู้รู้มาปรึกษาหารือกันแล้วกลับไปหาบรรดาผู้นำว่าเหตุการณ์นี้เราต้องทำแบบไหน ส่วนการด่วนตัดสินใจเป็นอย่างเดียวเนี่ยคือการตัดสินใจที่มาจากการรีบเร่งที่บรรดาซอฮาบะห์ได้ตำหนิ และอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะลารุดดูอิลัรรอซูลวะอิลาอุลิลอัมริมินฮุมละอะลิมะฮุลลซีนะยัสตัมบิตูนะฮูมินฮุม แล้วจะมีถ้าพวกเขาทั้งหลายกลับไปหารอซูลแล้วกลับไปหาบรรดาผู้รู้บรรดาผู้นำเนี่ยก็จะมีคนที่อิสติมบาตหลักฐานนำหลักฐานออกมาจากตัวบทกุรอานและหะดีษเนี่ยจะนำสิ่งนั้นเนี่ยออกมาให้กับพวกเขาเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายการรีบเร่งออกมาในเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดที่เราได้ยินอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยแล้วบอกว่ามีหลักฐานแต่พอสุดท้ายแล้วไม่มีหลักฐานแล้วก็พยายามที่จะไปดึงปัจจัยต่างๆให้เป็นหลักฐานให้ได้นี่คือการรีบเร่งซึ่งท่านอับดุลลอฮ์มัสอูดได้บอกว่าอินนะฮาซะตะกูนอุมูรุน ใครคืออิบนุมัสอูดพี่น้อง อับดุลลอฮ์มัสอูดคือซอฮาบะห์ที่ได้ชื่อเป็นครูสอนกุรอานที่เมืองกูฟะห์ เป็นหนึ่งในสามซอฮาบะห์ที่มีความเก่งในเรื่องของวิชาตัฟซีร ซึ่งในนครมะดีนะห์มีอุบัยบินกะบในนครมักกะฮ์มีอับดุลลอฮ์บินอับบาสแล้วในนครในเมืองกูฟะห์มีอับดุลลอฮ์มัสอูดอิบนุมัสอูดได้บอกว่าอินนะฮาซะตะกูนอุมูรุนมุชตะบิฮาต เดี๋ยวจะมีเรื่องเกิดขึ้นจะมีเรื่องที่มันคลุมเครือเกิดขึ้น และอิบนุมัสอูดได้บอกว่าฟะอะลัยกุมบิตตุอาดะ พวกเจ้าจงใจเย็นๆ เวลามีเรื่องคลุมเครือเกิดขึ้นอิบนุมัสอูดได้บอกว่าจงใจเย็นๆคืออย่ารีบ ให้ทำการปรึกษาหารือกันฟะอินนะกะอันตะกูนะตาบิอันฟินค็อยร ค็อยรุนมินอันตะกูนะรอซันฟิชชัรเพราะการที่เจ้าจะเป็นผู้ตามในเรื่องดีดีกว่าการที่เจ้าจะเป็นผู้นำในเรื่องที่เป็นเรื่องเลวในเรื่องที่มันไม่ดีเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อมีการรีบด่วนตัดสินเรื่องหนึ่งเรื่องใดออกมาเนี่ยแล้วไปค้านกับบรรดาอุลามะทั่วทั้งโลกที่เขาอิสติมบาตหลักฐานออกมาตามที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกให้เรากลับไปหาบรรดาอุลามะอามิลีนอุลามะที่ท่องจำกุรอานอุลามะท่องจำหะดีษและปฏิบัติได้กับกุรอานได้กับหะดีษทั่วโลกตัดสินออกมาในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเป็นแบบนี้แล้วเรารีบด่วนตัดสินใจค้านกับเขาออกไปแล้วพยายามที่จะเอาหลักฐานเข้ามาแล้วสิ้นสุดที่อะไรฮะสิ้นสุดที่การพยายามตำหนิบรรดาอุลามะเหล่านั้นด้วยคำพูดที่ไม่สมควรในการตำหนิไปค้านกับตัวบทที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนให้เราให้เกียรติบรรดาอุลามะแล้วเรากลับไปตำหนิบรรดาอุลามะพี่น้องทั้งหลาย การเรียนรู้ จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องเรียนรู้ อย่างเป็นระบบ อิบนุมัสอูดได้กล่าวต่อมาอีกว่าพวกเจ้าทั้งหลายต้องเรียนรู้ ก่อนที่ความรู้มันจะหายไป แล้วการหายไปของความรู้ก็คือการตายจากไปของบรรดาผู้รู้ แล้วพวกเจ้าต้องเรียนรู้เพราะบางครั้งเนี่ยเจ้าอาจจะไม่รู้หรอกว่า คุณอาจจะได้มีความต้องการในความรู้นั้นมา วะซะตะจิดูนักวามัน นี่คำพูดของใครฮะอิบนุมัสอูดได้บอกว่าแล้วพวกเจ้าทั้งหลายจะได้พบกับกลุ่มชนหนึ่ง ยะซอุมูนะอันนะฮุมยะดะอูนะอิลากิตาบิลลาห์ พวกเขาทั้งหลายจะอ้างว่าพวกเขานั้นเดินตามกิตาบุลลอฮ์เดินตามอัลกุรอานวะกอดนะบะซูฮุวะรออะซุฮูริฮิมแต่คนเหล่านี้เนี่ยเอากิตาบุลลอฮ์เอากุรอานเอาไว้ข้างหลังเขา เพราะอะไรครับพี่น้องเพราะเวลาดูการปฏิบัติของคนเหล่านี้แล้วเนี่ยค้านกับกิตาบุลลอฮ์และค้านกับซุนนะห์ด้วยกับการรีบเร่งในการอ้างว่าเราตามกิตาบุลลอฮ์และอิบนุมัสอูดได้กล่าวไว้เหมือนกับท่านรู้ว่าในยุคหลังจะมีคนประเภทนี้เกิดขึ้นมาอิบนุมัสอูดได้บอกต่อไปว่าวะอียากุมวัตตะบัดดุอ พวกเจ้าทั้งหลายระวังการไปว่าคนอื่นทำบิดอะห์ ในเวลาไหนครับพี่น้องในตัวบทนี้อิบนุมัสอูดได้บอกมาในเวลาที่เกิดฟิตนะห์แล้วเรารีบในการตัดสินใจไปแล้วเราก็จะไปป่าวประกาศว่าคนนั้นทำบิดอะห์คนนั้นทำไม่ถูกวะอียากุมวัตตะบัดดุอ ระวังเรื่องการว่าคนอื่นทำบิดอะห์ในเรื่องฟิตนะห์ที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นวัตตะนัตตอ แล้วก็พวกเจ้าทั้งหลายจงระวังการสิ้นการจริงจังจนเกินเหตุ ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าฮะละกัลมุตะนัตติอูน พวกที่จริงจังจนเกินเหตุเนี่ยเป็นพวกที่พินาศเพราะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ท่านต้องอิบนุฮะบีบ ได้บอกว่า จะมีฟิตนะห์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ฟะตะฮัรรซู มินฮัตตักวาพวกเจ้าทั้งหลายก็จงมีความยำเกรง มีคนถามตอลบินฮะบีบว่าแล้วความยำเกรงคืออะไร ท่านก็เลยบอกว่าอัตตักวาอันตะมัลบิตออะติลละห์ คือการที่เจ้าทำการปฏิบัติด้วยการตออะห์ต่ออัลลอฮ์อาลานูริมมินัลลอฮ์บนรัศมีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารอญาอะซวาบิลละห์โดยมีความหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอันตัตรุกะมะซียะตัลลอฮ์และการที่เจ้าจะทิ้งการฝ่าฝืนอัลลอฮ์อาลานูริมมินัลลอฮ์บนรัศมีของอัลลอฮ์ตะอาลาเช่นกันคือตามกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ คีฟะตะอาซาบิลละห์โดยที่มีความกลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูกานะฆอฟฟารา
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.